ประธานจัดงานได้เป็นผู้ อ่านรายงาน ต่อท่านประธานขอเรียนเชิญครับ
ทำมาค้าขึ้น คิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ได้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ขอพรจากหลวงปู่เอี่ยม ธัมมปัญโย จงปกปักรักษา ทุกท่านให้ตลอดปลอดภัย สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญนะครับ เข้ามาบูชาดอกไม้
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว
สักการะบูชา
กับผมนายสุรศักดิ์ผลเจริญกำนันตำบลหนองบัว ในนามคณะกรรมการ การจัดงานขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว เป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงาน ประจำปี ประเพณีสงกรานต์ ปี 2556 ของวัดบ้านโพในครั้งนี้ วัตถุประสงค์การจัดงาน ประจำปีประเพณีสงกรานต์ ปี 2556 ในครั้งนี้ เพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม ในการส่งเสริมอนุรักษ์ สืบทอดประเพณีสงกรานต์ และวัฒนธรรมอันดีงาม ของไทยให้คงอยู่สืบไป โดยการจัดงานในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว ชุมชนบ้านโพ และบ้านโพทอง บ้านหนองแต้ บ้านสลิ บ้านหนองขามตำบลคาละแมะ ในสังกัดวัดบ้านโพ จนทำให้การดำเนินงานในครั้งนี้ สามารถดำเนิน งานได้ด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดียิ่ง วันนี้ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว ได้กล่าวเปิดงานประจำปี ประเพณีสงกรานต์ สืบสานบุญพระเวทเทศมหาชาติ ปี 2556 ต่อไปขอเรียนเชิญครับ